สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
เออวันนี้อาม่าจะมาผัดหมี่ฮ่องกงค่ะ
อ๋อ
ค่ะผัดหมี่ฮ่องกงเอาอะไรอีกคะ
อืม
ที่
อืมหมี่ฮ่องกง
ที่เป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เวลามาจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ
อืม
เราเราต้องเอามาลวกก่อน
เริ่มต้น
ลวกให้มันสุกก่อน
อ๋อ หมี่ฮ่องกงที่เขาทำเป็นในภัตตาคารจีนเหรอฮะ
อืมภัตตาคารจีนรู้สึกมีทุกทุกที่เลยนะ
หมี่ฮ่องกง
เพราะมีฮ่องกงมันอร่อย
อร่อยไหมครับ
ของให้มาจากฮ่องกงแน่เลย
โอ้ ขั้นตอนทำทำยากไหมครับ
อ๋อไม่ยากอะอาม่าทำง่ายๆ
เราต้องทำอย่างนี้นานไหมคะเนี่ย
ให้ลวกให้มันสุกก่อน
อ๋อลวกให้สุก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเลย
โอ้มันจะฟูขึ้นมา
อืมอันนี้ต้องลองต้มก่อนใช่ไหม ต้มก่อน
ต้องรอน้ำเดือดไหมคะ
น้ำเดือดแล้วทีนี้ใส่ลงไป
อ๋อ
อืม
น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ลงไป
อ๋อน้ำเดือดใส่ลงไป
แล้วก็
เดี๋ยวจะให้มันเดือดก่อน
นี่
ให้มันเดือดก่อน
ปุดๆหน่อยนึงแล้ว
อืม
ให้มันโกรธจัดก่อน
<laughs> มันจะได้เดือดเดือด
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะฮะ
มันมันจะได้ เวลาลวกถ้าเอาขึ้นมาเร็วเกินไปนะคะ มันมันจะไม่ค่อยสุก เรา
อ๋อ
พอมันเดือดให้มันเดือดพล่านครั้งหนึ่งแล้วเราจะ ลองบี้เส้นดูว่ามันพอดีไหม บางคน ถ้าลวกยังไม่ทันอะไรก็เอาขึ้นมาใจร้อน เวลาผัดจะไม่อร่อย
อืม
มันจะไม่นุ่มนวล
นี่ เนี่ยต้องรอแป๊บนึงก็เดือดแล้วเนี่ย ต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อน
ถ้ามันเป็นผลเล็กๆก็จริงนะแต่เดี๋ยว
สักครู่มันจะพองขึ้นมา จะสังเกตได้ว่าเริ่มเริ่มพองแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เริ่มฟู
เริ่มฟู เส้นมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม
เยอะแล้วเนี่ยหอมเนี่ย
วิธีการก็เป็นอย่างนี้เนาะ
อืม หอม
สุกละ
ถูกแล้ว
สุกแล้ว
สุกละมันนุ่มละ
นี่วิธีการเทสก็อย่างนี้ เทสว่าสุกแล้ว
บี้ บี้ นะ พอมันมันมันเยอะขึ้นเนาะ มันเหมือนมันพองขึ้นเนาะ
จากนั้นเอาไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
แช่น้ำเย็นค่ะ
อืม
ยกขึ้นมา ใกล้ๆ
อืม
แช่น้ำเย็นน็อกน้ำเย็นเอาไว้นะครับ
นี่ อืม อืม
น็อกน้ำเย็นเอาไว้
เองไม่ต้องเองไม่ต้อง สองมือเดี๋ยวก่อนหก
เดี๋ยว
ผัดหมี่หมี่ อะไรหมี่ฮ่องกง
มีเห็ดหอมญี่ปุ่น อ่า
นี่เห็ดหอมญี่ปุ่น เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อน ใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนะคะ
ผงวิเศษ
ตา ไม่ใช่
<laughs> ผงนัว
ทำให้รสชาติอร่อยนะครับอันนี้
นะคะ
อืมทำให้รสชาติอร่อย
โอ้มันสว่างดีตรงนี้
อืม
อันนี้อะไรคะอาม่า
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชานะคะ
อืม ขูดขีดขูดขีดเนาะ
ใช่
อ้าวแล้วทำไมในหมี่มันใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โหก็มาจาก ฮ่องกงไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืม
อันนี้ซีอิ๊วขาวเบอร์เบอร์หนึ่งค่ะ
ซีอิ๊วขาวเบอร์หนึ่งอันนี้ของแท้นะครับอย่าใช้ของปลอมกันนะครับ
ล้างไปหลายน้ำแล้วมันคงจะจืดๆอันนี้น้ำมันหอยค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเกิดสนใจก็ซื้อใต้ลิงก์ได้นะครับ
น้ำมันหอยก็มี
ครับผม ซื้อใต้ลิงก์อาม่าได้เลย
หลังจากนั้นก็ อันนี้สำคัญนะคะหอมค่ะ
หอมมันคือ
น้ำมันงา
อ๋อมันคือน้ำมันงา
ว้าว
อ๋อ
มันหอมตรงนี้นี่เอง
อ๋อหอมน้ำมันงา
อืม
แล้วรสชาติล่ะ
ตะเกียบ ตะเกียบสองคู่
อืม
ของคู่
ต้องใช้อาวุธลับในการทำอาหารก็คือตะเกียบ
อ่า
สองคู่
สองคู่
อุ้ย หอมมากเลยอ่ะ
อืมกลิ่นเริ่มมาละ
ใช่ อ่านี่นะคะโอ้โหเพิ่งรู้นี่ว่าใช้ตะเกียบ มันต้องใช้ตะเกียบผสมผสาน
อืม อืม
ให้เข้ากัน โอ้โหหอมมาก
แล้วดูสีสันด้วยครับท่านผู้ชม
มีฮ่องกงสำคัญที่โลกนะคะ
โอ้แค่นี้ก็
จะต้อง
กินได้เลยอร่อยแล้ว
ก็กิน กินได้เลยอร่อยแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยเด็กๆชอบ
ใช่ ใช่ นี่แค่กลิ่นนี่ก็กินขาดแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
อืม มีฮ่องกง
หอมจริงๆหอมมากๆหอมมากค่ะ
หอมไหม แล้วรสชาติล่ะ
อร่อย
เอ้ยยัง
อ่า อืม เด็กๆชอบเลยนะเนี่ยเนาะ
อืม
เออ กินกับไข่กับไส้กรอกอะไรนะคนแก่เนาะ
คนแก่ก็ชอบ
แล้วเดี๋ยวยังโอ้โหใส่สารพัดอยู่แล้วเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ย
อือหือ
อร่อยเลย
เดี๋ยวลองดูรายการต่อไปว่าเราจะใส่อะไร
หอมมากหอมมาก
แค่นี้ก็
อื้อหือ
ๆหอมมากๆหอมมาก
หอมแล้ว
แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะต้อง ทำการ
ชิม
อืม การอะไรครับ
อ๋อ
หั่นค่ะ
จะจะได้ไม่ยาวมากจะได้สะดวกในการ
ผัด
รับประทาน
อ๋อในการรับประทานเนี่ย
คุณนี่
อืม
สะดวกในการผัดอาม่าดูพี่หมีเขาบอก สะดวกในการผัด
อืม ใช่ไหม
ได้เออก็ได้ ผัดด้วยทานด้วย
อืมผัดไปด้วยชิมไปด้วยหมดกระทะเลย
อ๋อเขาหั่นกันอย่างนี้นี่เอง
อืม อืม
แต่มันดีนะมันจะได้ทานสะดวกเนาะ
อืม
ได้ไม่ยาวจนเกินไป
ใช่แล้ว
ไม่งั้นเวลาจะคีบต้องลุกขึ้นยืน
อ๋อ ยาวจัดเลย
ยืนทำความเคารพ
อืม
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าบะหมี่ฮ่องกงเขาทำกันอย่างนี้
อืมหอมมาก
สูตรใครสูตรมันมาก
อันนี้สูตร อาม่า
สุดแล้วมาก
เชฟ
เชฟอาม่า
เออ
มิชลินห้าดาว
ใช่
นั่นนั่น ลูกชอบกินก็บอกมิชลินห้าดาว
ใช่เพราะว่าไม่มีใครกล้าลงทุนเยอะขนาดนี้
เออต้องลองเอาไปทำทานกันนะคะ
ครับเอาละครับ อันนี้ก็คือต้องพักไว้อย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ ต้องพักไว้ก่อน
ค่ะ สามวันสามคืน
เดี๋ยวนานกันไปเปล่า
อืม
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 โอ้แล้วทำไมไม่ติดวะ
เชฟกระทะหมีทำอะไรคะเนี่ย เตรียมของ
ผัดเห็ดหอม
ผัดหอม
อ่าเห็ดหอมไม่ใช่ผัดหอมครับ เห็ดหอม
อ๋อ ผัดเห็ดหอม
ใช่แล้ว
ค่ะ ใส่อะไรลงไปมั่งคะเนี่ย
อืม
ฮะหนูทำถูกไหม
ใส่น้ำมันหมูแล้วก็ ผัดเห็ดหอม
เชฟกระทะหมีใส่น้ำมันหมูผัดเห็ดหอม
อืม อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
เปิดไฟยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
อุ้ย ผงวิเศษ
ตาล่ม ไม่ใช่อันนี้
อืมเพื่อความอร่อยนะคะ
ครับ
อืม อันนี้คืออะไรคะ
ซอสหัวเขียว
อ่า
อ่ะซอสหัวเขียวแล้วอะไรใส่อะไรอีกครับเอาแม่
ใส่ซีอิ๊วนิดนึง
ซีอิ๊วนิดนึงเพื่อทำให้หอม
อืมอุ้ยกลิ่นหอมเลยอ่ะ
หอมยัง
หอมค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะเนี่ย น่าทานจังเลย น่าทานไหม
ก็ เพราะว่ามันเป็นเห็ดหอมหอมไหม
หอม แล้วก็เหยาะ
อันนี้ก็ ซอสหอยนางรม
น้ำมันหอย
ใช่สามารถ ซื้อได้ที่ใต้ลิงก์ได้เลยครับ
โอ้จะได้อร่อยอร่อยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
หน้าพ่อครัว
อืม
<laughs>
ใส่น้ำนิด
ใส่น้ำนิดนึง
อันนี้ใส่ยังลูก
ยังครับ น้ำมันงานะครับท่านผู้ชม ใส่นิดนึง อันนี้ก็คือวัตถุดิบในการทำ
นิดนึงเหมือนกัน
อืมนิดเดียว
นิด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 เดียว
นิดเดียวนิดเดียว
ให้มันนิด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 
พอ
มันจะได้เข้าเนื้อ
ค่ะ โอ้ยหอมหอม
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ตามกันมาแหละ
มาเลย
อืม มาดูการทำของอาม่า
มามาชิม
แล้วเอาไปเราเอาไปใช้กันด้วยนะครับ
เพราะมัน อ๋อเอาไปใช้ใช่ไหม
อ่าหลังจากดูแล้ว
หาอะไรไม่เจอก็ซื้อ
มันดูด เดี๋ยวมันดูดดูดน้ำให้มันหมดก่อน
ซื้อที่ลิงก์เลย
อืม
แล้วมันจะ
อะไรจะดูดน้ำเหรอคะ
อ๋อเห็ดหอมเขาจะดูดน้ำไอ้พวกซอสอะไรพวกนี้เข้าเนื้อ
อ๋อเหรอ เข้าไปในเห็ด
ใช่แล้ว
อือหือแล้วเรา
แล้วเราก็เอาไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับผัดหมี่ซั่วก็ได้ใช่ไหมฮะอาม่า
มีซั่วโดยตรงเลยอันนี้
อ๋อหมี่ซั่วโดยตรงเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ยอร่อย
เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้ลงต่ออันนี้อันนี้ไว้ตุ๋นไก่ก็ต้องไปทอดเหมือนกัน
ล้าง
อ๋ออุ้ยสังเกตชิ้นเนื้อชิ้นคนละแบบเนาะ
อืม อืม ใช่ไม่เหมือนกัน
คนละลักษณะ
อืม
อันนี้เป็นชิ้นชิ้น
ใช่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปเลยนะครับ
ถาม
อาม่าหั่นอะไรคะเนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้จะ หั่นหมูแฮมค่ะ
อ๋ออาม่าหั่นหมูแฮมค่ะ
หมูแฮม หั่นหมูแฮม เดี๋ยว จะผัดกับหมี่ซั่วเนี่ยเปิดดู
อ๋อ
อ่ะหายไปไหนอันนี้
<laughs> ตะเดนอ๋อ
อันนี้
อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะนี่ เมื่อกี้เพิ่งผัดหมี่ซั่วไปนะคะอาม่าเตรียมเครื่องเอาไว้นะคะ ทั้งเห็ดหอมเอ่ยหมูแฮมเอ่ย โอ้โหหั่นเหมือนวัดมาเลยนะเอาไม้บรรทัดวัดปะคะเนี่ย
อืม
ทำไม มันเท่ากันขนาดนี้อ่าไปดูตอนต่อไป อืม เรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนนี้ทำอะไรต่อครับ
จะทำหมี่ต่อหลังจากลวกเสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้วนะคะหมี่ฮ่องกงค่ะ
ใช่อันนี้ผมเห็นเอากระเทียมไปรวนใช่ไหมฮะ
ใช่กระเทียมลงไปรวนให้มันเหลืองๆแล้วก็
ทำ
อันนี้คือ แฮม สามหมูสามตัว
อ๋อแฮมหมูสองตัวครับ
หมูสองตัวหรือสามตัว
สามตัวยังไม่มีครับยังไม่ได้ผลิต
มีแต่สองตัว
มีสองตัว
เดี๋ยวเราจะทำการผัดนะคะ
อืม ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับหมูสองตัวกระโดดกระเด้งอยู่ในกระทะ คือแฮมนะครับ อันนี้คือแฮม ห่างหายไปนานนะหมูสองตัวเนี้ยที่กระโดดกระเด้งอยู่ในทีวี
อืม
ห่างหายไปนาน
สนใจที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ
ลิงก์มีไหม
ลิงก์
มีขายหมูไหม
มีไหม
อืมมีหายแฮมไหมหมูแฮม
ที่ลิงก์พี่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองกดกด search search ค้นหาดูนะครับได้ครับ
อืม
ว่ามีหรือเปล่าแต่ทางที่ดีไปซื้อในห้างดีกว่าเพราะว่ามันจะได้สดใหม่
สดสด อืม
แน่แน่
กลัวเดี๋ยวมาแล้วมัน มาแล้วมันไม่ร้อนๆนะแย่เลย
หมูสามตัวกระโดดใหญ่เลย
ใช่ หมูสองตัวครับ ไม่ใช่สามตัว
อ๋อสองตัว
เอามาลวนน้ำมันก่อน
เอามาลงน้ำมันก่อน โอ้โหแค่เห็นก็น่ากินแล้วครับ คืออาม่าทำอะไรอะไรก็น่ากินไปหมดเลยเนาะ
อืม ไม่น่าเชื่อเลย
เนาะ แค่เห็นแล้ว เชฟภัตตาคารยังอายเลยเนี่ย
ลูก ลูกก็เข้าข้างแม่เลย
อ๋อ
<laughs> ลูกก็ไม่ได้พูดถูกอ่ะ
อืม
หอมอ่ะ
แต่หอมแล้วก็รสชาติล่ะ มันก็อร่อยจริงๆนะ
ใช่
เพราะว่าพวกเราก็ชิมกันทุกวัน
หอมกระเทียมเจียว
อืม
เนี่ยแค่เนี้ยเด็กๆก็ชอบแล้วเพราะปกติเขาไม่ใส่กระเทียมเจียวกันอ่ะ
ใช่ ใช่
อืมแต่นี้ถ้าใส่ก็เพิ่ม
เพิ่มความหอม
ใช่ค่ะเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาติโอ้โห
เอาไอ้อะไรอะไอ้เห็ดหอมมาดิ
อ๋อ
อ๋อ ต้องใช้เห็ดหอม
อย่างชนิดเป็นเส้นเส้น
ไม่ได้นะ
เส้นเส้นนี่ไง
อืม
อ๋อเห็ดหอมเนี่ยท่านผู้ชม
อืม
เป็นเส้นเส้นผัดรวมกันผัดรวมกันก็ทำให้เกิดสีสันอีกเนาะ น่ากินขึ้นไปอีก
แล้วเพิ่มความหอมก็ไปอีก
อืม
นี่ก็แครอทนิดนึง
อืม
แล้วเอาไปหน่อย
ใส่ยิโมโตะลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่มรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียว
เพราะแฮมมันก็เค็มแล้วอ่ะนะ
สนใจก็คลิกใต้ลิงก์ได้นะครับ อาม่าก็มีขายฝาเขียว ปรุงรสน้ำมันหอยก็มี
ใส่น้ำมันหอยลงไปอีกนิดนึง
คนให้มันเข้ากันไหมคะเนี่ยต้องหั่นหอมก่อนนะ
ใส่น้ำมันหอยลงไปหน่อยนึง
น้ำมันหอย
ต้องหั่นเส้นมันจะสั้นไปไหมไม่หั่นหอมหน่อยนะ
แค่นี้พอ
โอเค
หั่นเป็นเส้นๆเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาเก็บขึ้นก่อน
หลังจากนั้นก็เอาแฮมใส่ลงไป
แล้วใส่น้ำมันงาอีกนิดนึง
น้ำมันงาอีกนิดนึงเพื่อทำให้กลิ่นหอม
รสชาติใช้ได้ หนูเอาพริกไทย เจ๊รู้จักพริกไทยไหม
อืมเอาพริกไทย
พริกไทยที่
อันนี้ก็คือพริกไทย ใส่ลงไป
หนูเอาไปเก็บเลย
อืม
มีแบบนี้ใส่น้ำมันเยอะกลัวเลี่ยน แค่นี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน
ก็เป็นอันเสร็จ
เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้กุ้ยช่ายขาวเราจะไว้ข้างๆครับ
อืม เพื่อประดับให้สวยงาม
ไม่ใช่อร่อย
อ๋ออร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้ว
อ๋อเขาเอาไอ้กุ้ยช่าย
หมี่เตี้ยวฮ่องกง
ขาวโรยหน้า อ๋อ
เสร็จแล้ว
อืม
อันนี้จาน
อ่ะขออนุญาตนะคะ
แล้วอันนี้ก็พิธีกรเราก็จะทำการชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ทำหน้าที่
อ่ะ
นี่
อ่ะชิม ทำโตๆเลย
อืม อร่อยอ่ะ
แล้วรสชาติล่ะ
อร่อยมากค่ะ
มันเป็นไงมั่งเค็มหวาน
ลงตัวแล้วมันหอมมาก
อ๋อหอมอะไรอ่ะ
พี่เหมียว
เค็มไหมเค็มไหม
เค็มไหม
อืม
พอดีไหม
กำลังดี
กำลังดีเลย อือ
อย่าเชื่อหนู
นะ
อืม
แล้วก็ผมก็จะทำการชิมให้ท่านผู้ชมได้
ทำไมมันอร่อยขนาดนี้
ได้ดูกันนะครับ
อ่ะโอเคพี่พี่กินเลยพี่กินเลยหนูถือให้
นี่นี่ อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
อืมอืม อืม
ถือเอง นี่นี่นะครับท่านผู้ชม อืม
ทำตัวตัวที่เหนียวต้องทำตัวจริง
อืม อืมหืม
อร่อย
อร่อย รสชาติมันจะมีได้กลิ่นน้ำมันงาด้วยแล้วก็เห็ดหอมด้วยแฮมด้วย
ใช่ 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 ถูกต้อง
อือหือ
หอมมาก บอกไม่ถูก
กลมกล่อมพอดีเลยครับท่านผู้ชม
อีกหน่อยนึง
กินแล้วคิดถึงประเทศจีนเลยอ่ะอือหือ
<laughs>
เหมือนเราอยู่เมืองจีนเลยอ่ะ
เรื่องจริง
เนี่ย อือหือ
หอมไปถึงท่านผู้ชมไหมคะ อืม
เนี่ยครับ
อืม อือหือ
อือหือ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ใช่ อ่า
สำหรับเมนูนี้
ลองไปทำกันดูนะคะ
ลองไปทำดู
ใช่ สุดยอดมากๆเลย เพราะว่าอาม่าบอกเคล็ดลับต่างๆไว้แล้ว
อร่อยมาก ใช่
อืม
อืม
ก็ ฝากทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ้ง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 นะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ
อาม่ามีอะไรแนะนำไหมครับสำหรับเมนูนี้
อ่า อร่อย นี่ค่ะ อร่อย อร่อย อาม่า อาม่ามันอร่อยมาก
อ่ะมีอะไร
อ่ะ
หอม
จะแนะนำให้ท่านผู้ชมไหมครับ
อืม
อ่ามีมีฮ่องกงนี่นะคะ
ค่ะ
ทำไม่ยากค่ะแต่เวลาเหมือนพรุ่งนี้เราจะผัดใช่ไหมตอนเย็นเนี่ยเราต้องมาลวกลวกให้สุกก่อน
อื
ด้วยการ
ม
เอา เอาลองไปชิมดูสักเส้นหนึ่งว่าถ้าสมมุติสุกมันจะนุ่มนวลแต่ถ้ามันดิบนะมันจะแข็งแข็งนะคะ หลังจากสุกแล้วเรารีบเทน้ำลงไปเพื่อดับร้อนแล้วก็ช้อนขึ้นมาใส่น้ำเย็นใหม่ หลังจากนั้นเราจะคลุกคลุกของทั้งหมดที่เราใส่ไปนะคะ วันนี้อาม่าก็ บอกแค่นี้นะคะลองทำดูนะคะหมี่ฮ่องกงมันอร่อยอยู่แล้วนะคะลองไปทำดูนะคะทุกๆทุกทุกทุกท่านนะคะ
อืม
โอเค
เออโอเควันนี้ก็
เท่านี้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวลองดูอ่ะอาม่าจะทำเมนูอะไรต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ่ะ คอยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ติ๊งติ๊งติ๊งให้อาม่าด้วยนะค
ติ้ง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 
ครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ
ะ ค่ะ ใช่ แล้วเราสามคนก็ลาไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเข้าครัวแล้ว
บ๊ายบายอืมโอเค
<laughs> โอเค
อืมดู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 
ทุกทุกไลน์ทุกคอมันที่เธอ ให้ ทำให้ฉันรู้ว่าใจเรามันใกล้ กัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักแค่ไหน ฉันยังมีเธอคอยอยู่ข้างกา บางครั้งฉันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อ แต่เธอคือแสงที่คอยเติมให้ใจต่อทุกข้อความดีๆที่เธอส่งมา คือพลังให้ฉันก้าวไปไม่หยุด ขอบคุณที่คอยติดตามฉัน ขอบคุณทุกความห่วงใยที่เธอส่งมา ไม่ว่าจะไกลหรือไกลกันแค่ไหน ฉันรู้สึกได้เลยว่ามีเธออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณทุกครั้งที่เธอไม่ทิ้งกัน ฉันจะก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้มเพราะรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ตลอดมา บางทีชีวิตมันก็มีคืนนี้ลง แต่เธอคือคนที่คอยเติมเต็มให้ฉัน ทุกๆเรื่องราวที่ฉันได้แบ่งปันปัน เธอคือส่วนหนึ่งที่ทำให้มันมีค่า บางครั้งฉันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อ แต่เธอคือแสงที่คอยเติมให้ใจต่อทุกข้อความดีๆที่เธอส่งมา คือพลังให้ฉันก้าวไปไม่หยุด ขอบคุณที่คอยติดตามฉันขอบคุณทุกความห่วงใยที่เธอส่งมา ไม่ว่าจะไกลหรือไกลกันแค่ไหน ฉันรู้สึกได้เลยว่ามีเธออยู่ตรงนี้ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจขอบคุณทุกครั้งที่เธอไม่ทิ้งกัน ฉันจะก้าวต่อไปด้วยรอยยิ้ม เพราะรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ตลอดมา ขอบคุณที่ใจจริงที่คอยอยู่ข้างกัน ไม่ทิ้งกัน ฉันจะรักและจำทุกคนไว้ ขอบคุณที่ติดตามฉัน